โดนนี่ เออ สนุกแล้ว เอ้ย ไม่รู้เลยว่าถ่ายวันเดียวกัน โอ้ยหนาวอ่ะมันเริ่มหนาวแล้วว่า ไม่มีตัวอะไรนกลงมาไหม นก ไอ้ที่ยังไม่โดน ตีพวกนี้เพิ่มไป จะเพิ่งบินไปไหนลูกอยู่ข้างล่างก่อนอยู่ข้างล่างก่อน นกน้อยหอยสัง บินไปแล้วหรอ นกบินไปแล้ว มืดจังเลยไม่ได้กินเลยโอ้โห กินเลยที่ อร่อยโอซี่ ไม่ที่เราเสิร์ฟได้ที่คือแล้วทุกคน มาดูที่คาบพาราเซอร์กันดีกว่า ว่ามีถึงหรือยังพาราซอนี่ไงถึงละมา ใช้อะไรบ้างหนังแปะ10ผมมาฆ่า สิ่งมีชีวิตอันน่ากลัวอันตรายก่อนดีกว่า นั่นก็คือ นก เดเดอ จงมาตายด้วยน้ำมือของฉัน จงตายด้วยน้ำมือของฉันเถอะใหญ่โดโด <laughs> ตัวต่อไป <laughs> กูผิดอะไร พวกเธอไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่ฉันต้องการเนื้อเนื้อและก็เนื้อ ไปแป๊บนึงเนี่ย โอ้โหนี่อะไรอยู่แบบ โอ้หิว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 ตาลายไปหมดแล้วโอ้ยหิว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  คงต้องสร้างกองไฟมาทำอาหารละ กองไฟ ไม่มีหิน กูไปตีมันหมดแล้ว มาลูก มาให้แม่ที มา อาบเลเวลให้น้องสิ หวานเปิดเยอะฉ่ำ หนูว่าเรากินเบอร์รี่ไปก่อนเฮ้ย ซานต้าสวัสดีค่ะ ไหนว่าซานต้า โอ้โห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  ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะคะ อืม อัพไป level up นี่ level up เอาเป็น โรสตัวหนังสือจากข้าวโพด อืม ที่เขาก็จะตัดเราเหรอ เราไปฉันไม่มีนะ อืมไม่ใช่อะไร ว่าเราเจอตัวนี้ เราตัวนี้ โอ้ยพูดด้วยพูดกับลูกเรา ไม่รักดีหรอกลูกของสลบ เก่งมาก อืม นี่ปะ นี่จ้ะ โอ้ยหิวน้ำ นี่แหละ ขโมยให้หมด รีบตื่นขึ้นมานะลูก เออ หนูน่าจะอยู่ได้เนาะ น่าจะต้องไปทำภารกิจต่อ เราก็อยู่แบบพื้นที่เล็กๆจุดนี้นะคะ แต่ก็อยู่อย่างปลอดภัยอู้ดินจวบ ธรณีสูบมากสำหรับเมื่อกี้ ตึ๊ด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  ตึ๊ดนานจังวะ เราไม่ได้ปรับวันนะคะว่าจะจบเร็วหรือจบช้า โอ๊ย เสียงซันตาคลอส แถวนี้มันน่ากลัวที่นี่มันป่าเถื่อนมีแต่การต่อสู้ที่นองเลือด มีแค่มึงคนเดียวนั่นแหละที่ทำร้ายคนอื่น เพราะฮับฮับดิเฟน โอ้ยเราได้หมวกสิ เราไม่โดนล็อกของ โอ้ยรับตาอัลฟาอัลฟา อัลฟาอัลฟาโอ้ยดิ ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย อีแรปเตอร์อีดอกทอง แถวนี้มันน่ากลัว อยู่บ้านเดี่ยวคนเดียวเดี๋ยวปลอดภัยดีกว่า เนาะ ลูกสาว หาผัวหนูกันดีกว่าลูก แอะแอะแอะ เราจะไปไกล ไป แอะเออ ลูกชายของเรา โอ้โห เอ้ยเพิ่มน้ำหนัก ให้เพิ่มเจเมจ มา โอ้ครึ่งล้านนี่ มืดมากเลยอ่ะ โอ้โห ฟ้าสว่างอะอะไรอะไรคืออะไรวะน่ะ พลุเหรอ ไม่รู้มาฆ่าต้นนี้กันดีกว่า เต่ากับพาราซอ ใครจะเก่งกว่ากันก็ต้องฉันอยู่แล้วไหม อืมอืม ฉันลูกสาวฉันต้องเก่งกว่าแกอยู่แล้วอ๋ออ๋ออ๋อเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วอ๋อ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 มือเออ เก่งมากไอ้ตู่ ใครคือไอ้ตู่คะคุณแม่ ไม่มีลูก แม่เรียกหนูไอ้ตู่เหรอ ไม่ใช่ ลูกสาวแม่แม่ไม่เคยเรียกงั้น แม่ไม่ได้เรียกนะ อืม หนูเชื่อแต่คุณแม่ก็ได้ค่ะ เก่งมากเก่งมากแต่ตรงนี้สิ เก่งมากค่ะหนู แม่เพิ่มเวลตัวเองก่อน ไม่มีอะไรที่แม่ต้องการจะอัพเลยอ่ะ เงบเงบเงบ เงบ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  นี่แหละ ก็ไม่ได้อะไรเยอะมากไม่เหมือนลูกแม่ เนื้ออร่อยเฮ้ยไม่ใช่ มีความสามารถที่ลดกว่าต้องอันนี้ มันไม่ฟื้นหรอ เพราะมันจะฟื้นอยู่แล้ว ในเมื่อตัวนี้ตัวผู้นะคะแต่ขอดูลูกตัวเมียจริงๆด้วย ตั้งชื่อได้ไหม เฮ้ย The Amphibious โอเคตัวผู้นะคะชื่อว่า ภู ก้า ตัวเมีย ไซเยน กาลู ภูการากาลู มา ใส่คู่ follow me เพราะ ภูก้าเลเวลเยอะกว่าตัวเมีย คือมันเหมาะกับการใช้งานมากกว่า โอ้ยโดโดออกไข่เก่งมากไอ้หนู ในเมื่อมันแบบเรายังไม่จำเป็นต้องอัพอะไร ก็เอาตัวลูกๆไปฟังกันไหม เอาคูก้าไป หนูจะต่อสู้กับพวกไดโนเสาร์ตัวเยอะได้ไหมเนี่ย อืม นี่แพทคี เราชอบน้องแพทคีมากๆเลย น้องน่ารักอะ ทำไมมันตายวะ โอ้ย raptor โอ้ย raptor สองตัวกูไปละ ไม่กล้าสู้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  กูโดนหน้าผา ตาดูตุยแน่ๆโดนหน้าผา แล้วเข้าลงแล้วตอนนี้ แล้วก็เน็กสเต็ปเขาให้เน็กสเต็ป จะเอาของแม่คืนมาก่อน เอาอะไรออกไปดี drop แต่ไม่ต้องพกเยอะก็ได้นะลูกเอาแม่เป็นคนทำให้ลูกพกเยอะเองอ๋อ sorry อยากได้ของคืนมา แม่อยากได้ไทเทโรซอฟไทเทโรซอฟจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม อืม การูการูไม่กินแน่ การูเก่งมากลูก เอามาเลยคน อืม อืม อ้าวหนูไม่ได้อัพถูกอัพด้วยเหรอลูกเป็นแม่เหรอโอเค ไม่เป็นไร ปะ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  มันไม่มีอะไรมากคือแบบ คือมันจะสนุกได้ตอนเมื่อที่เราแบบไปต่อสู้ซึ่ง เฮ้ยมึงอันนี้อัลฟาอันนี้อัลฟาแรปเตอร์อันนี้อัลฟาแรปเตอร์ มันมีออร่าส้มๆมา โอ้โห อ๋อเราอยู่ฝั่งตรงข้ามมันก็เลย เราวิ่งมาตรงนี้เลยเราทั้งสองรอบอ่ะ พระเจ้า ไปดีกว่า ใกล้จะมืดอีกรอบละ มันที่สองก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากได้พาราเซอร์อย่างน้อยเราก็ได้สมาชิกใหม่เนาะลูก การู ฮะ ภูก้าสิ หนูชื่อภูก้านี่ลูก I'm so แม่ so sorry นะ ที่ลูก คือสมัย เขาแบบ สู้ลูกกูไม่ได้หรอกลูกกูโคตรเทพ กูมาขุดเจาะน้ำมันก่อน หาของหาของ แล้วก็มี สักนานมาก อยากได้หิน โอ้ยรีบไปจ้าอย่าเพิ่งไปดี อืม อืม โอเค ไฟเบอร์ไฟเบอร์เยอะๆไฟเบอร์เยอะๆไฟเบอร์เยอะๆเยอะๆอืม เยอะๆไฟเบอร์เยอะๆไฟเบอร์เยอะๆอันนี้ ผักทุกอย่าง อืม ไฟเบอร์เยอะๆไฟเบอร์เยอะๆอย่างน้อยต้องได้มากกว่าหนึ่งตัวแล้ววะวันเนี้ย แม่แค่ตัวเดียวได้ไหมสมาชิกใหม่อ่ะ จบ ไม่ได้เลยสักตัวลง อืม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  ฮ่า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  อย่ามาหัวเราะตามฉัน ฉันไม่ใช่คนหัวเราะตาม อันนี้ตัวแดงแล้วน่ะ แต่มันยังไม่บินลงมา เดี๋ยวเราตัวที่บินลงมาก่อน ตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็น่าเอา อุ้ย สรุปไวจัง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องงง แล้วอีกตัว ที่เสียใจ มันจะเป็น ไม่ได้ตั้งใจ ฉันเป็นอะไรเอ้ย ตรงนั้นติดบั๊กเหรอ หรือว่าเราจับเพื่อนเข้าทีม ลงตี ฉันไม่ได้ตั้งใจนะโดโด เฮ้ยเออ มันจะไม่ฟื้นก่อนใช่ปะเราต้องเอาการรูไม่ก็พูก้ามานะคะสักตัวหนึ่งเพื่อจะเอาแบบ ยาสลบให้น้องกินนะ ปุ๊บดอก พอใจยัง เดี๋ยวไปดู ไหนใครมีเนื้อบ้างจ๊ะ มีเนื้อไหมจ๊ะหนูไม่มี โดโด้จะมีเหรอ อืม เออ อันสองอันก็ยังดี เราให้ตัวอื่นไปหมดแล้ว ตัวอะไรวิ่งเร็วจัง อืมเอาเนื้อไป เราหิวตรงนี้ อัปเกรดอัปเกรด อันนี้ดีกว่านิต้าอัพได้จาก โอ้ยมันได้แค่ดินเดียวเอง โอ้ย หัวร้อนดีๆสิอีพาราเซอร์ อีพูก้าเอ้ย เราตอนนี้อะน้อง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 อย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่นเอ้ย อร่อยใช่ไหมล่ะนี่แหละ เคล็ดลับของแมมนี้โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ อืมแล้วโคตรเท่โว้ย เราขโมยเนื้อมัน ปลาเหรอแป๊บนึงทำไมปลาเกยตื้นก็เห็นอะไรแดงๆอ๋อไม่ใช่ปลา โดโด้ที่กูฆ่าไว้ แปลว่าไม่มีคนรู้เห็นว่ามีโดโด้ตุย ห้ามบอกใครนะ คนดูอ่ะห้ามบอกใคร แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามบอกใคร เลื่อนละกัน ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ใกล้เพื่อนเออ โดโด้เหรอ นั้นไว้ ครับใช่ไหม อืม ก็ easy สิครับ มันไม่มีค่าสลบจริงด้วย โอ๊ย ว้ายมันมีแต่มันมีเนื้อแต่ มันมีอีนี้ค่ะ เนื้อแบบโคตรเลิศอ่ะโอ๊ยมันได้หินด้วยได้หนังได้โอ๊ยโอ๊ยนั่นกลับมาเนื้อน่องเอาเนื้อน่อง ไม่มีเนื้อน่อง เอาตรงนี้ตัวไหนเวลเยอะกว่ากัน จะให้ตัวนั้นมากกว่าตอนนี้เวล8แต่มันจะได้แล้วเอาความรู้สึกปล่อยมันไปอย่างที่เป็นไม่อาจจะเก็บต่อไป เฮ้ย ที่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรค่ะ น้อยอ่ะ คนแน่นจังเลยคนแน่นจังเลยครับอ๋ออย่าตีผมอย่าตีผมคนแน่นคนแน่นอย่าตีผมมาก โอ้ยไอ้บ้าเอ๊ะ ฮ่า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 เวล28ฉันต้องได้แก อ้ายหิว โอ้พลังผู้กล้าลูก เพื่อนแกตัวเยี่ยไปไหนแล้วเหรอ อืชื่ออะไรดี อืม ดุกกี้ คนนี้ชื่อดุกกี้ คนนี้ชื่อดุกกี้ดุกกี้ กี้ ดักกี้หรือตุ๊กกี้ก็ได้แล้วแต่นะจ๊ะ ตอนนี้
แก้วถืออยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ถึงเลย
วาย
ไม่ให้แบบนี้
ตุ๊กกี้ ตักกี้ตักกี้ โดโดชื่อโดลี่ โดโตเมีย
มันเป็นเรื่องเกิด
เป็น ยำ มี่ โอเค เพราะว่าให้เนื้อเราง่ายที่สุด เราหาเวลให้ลูกอีก มาพาราเซอร์โอ้ไม่ใช่ พาราเซอร์ ก็มากัดกับพาราเซอร์ ที่มัน จะตายแล้ว เอาเนื้อเราเน้นเนื้อนะคะเอ้ยเน้นหนังนะคะทุกคนไม่ได้เน้นเนื้อโอ๊ยเน้นหนังต้องขวานสี่โมย ตึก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 โอ้ได้หนังมาตั้ง40อันถือว่าคุ้มค่า เนื้ออับไหมลูกไม่อับโอเคช่างมัน กลับแล้วเออ อืม เจเมดละกัน นี่ ตอนนี้นะคะเราก็มีลูกมาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 7ตัว ก็เพิ่มแต่ก่อนเยอะอยู่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เฮ้